สวัสดีครับ ทางเพจเรามีไฟฉายตราช้างรุ่น RH5100 มานำเสนอครับ รุ่นนี้เป็นแบบหน้าจอดิจิตอลครับผม บอกสถานะของแบตเตอรี่ ตัวเลนส์ทำจากกระจกแข็งแรงทนทาน ความกว้างอยู่ที่ 3 นิ้ว หลอดไฟเป็นหลอด LED ตัวสวิตช์เปิดปิดแบบหมุนนะครับผม เร่งดีดแสงได้ อันนี้เป็นแสงสีขาว ส่องสว่าง แสงพุ่งไกลถึง 2000 เมตรครับ ใช้งานได้ยาวนาน 8-10 ชั่วโมง ต่อไปเป็นแสงสีเหลืองนะครับ แสงสีเหลืองใช้ในงานส่องสัตว์นะครับผม ส่องกบ ส่องเขียด ส่องหนูนา ได้สบายเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับผม ทางร้านมีโปรโมชั่น ซื้อ 1 แถม 1 เก็บปลายทาง 490 บาท ไม่บวกเพิ่มนะครับผม ซื้อ 1 แถม 1 เก็บปลายทาง